ในนามของคณาจารย์ บุคลากร ศิษย์เก่า และนักศึกษาปัจจุบันของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอแสดงความยินดีแก่ผู้ปกครองของนักศึกษาใหม่ทุกท่าน และขอต้อนรับนักศึกษาใหม่ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กาสลองช่อที่ สี่สิบแปด กาลพฤกษ์ช่อที่ ห้าสิบเก้า เข้าสู่บ้านสีขาวรั้วสีอิฐด้วยความยินดียิ่งค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และในปีนี้ครบรอบ สี่สิบสี่ ปีคณะนะคะ สำหรับคณะของเรามีวิสัยทัศน์คือเป็นคณะชั้นนำในสาขามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ในระดับเอเชีย ดำเนินงานตามพันธกิจคือการผลิตบัณฑิตให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การวิจัยในสาขาวิชามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ที่มีมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับในระดับสากล มีการบริการวิชาการแก่สังคม และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมที่มุ่งเน้นการสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนและสังคมค่ะ ปัจจุบันมีการจัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีจำนวน เก้า หลักสูตร ระดับปริญญาโทจำนวน หก หลักสูตร และระดับปริญญาเอกจำนวน เจ็ด หลักสูตรค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มุ่งผลิตบัณฑิตให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของคณะ คือ Kind ที่แปลว่ามีน้ำใจเนี่ยนะคะ คือตัว K เนี่ยจะหมายถึง knowledge คือมีความรู้ความเชี่ยวชาญในสาขาวิชาที่ศึกษาค่ะ แล้วก็ตัว I หมายถึง international คือมีความสามารถในการใช้ภาษาต่างประเทศและการสื่อสารข้ามวัฒนธรรม N หมายถึง noble ก็คือเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรม และ D หมายถึง digital ก็คือมีทักษะในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการรู้เท่าทันสื่อค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ใคร่ขอขอบพระคุณผู้ปกครองของนักศึกษาใหม่ทุกท่าน ที่ไว้วางใจให้คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ทำหน้าที่ผลิตบัณฑิต ทางคณะยินดีที่จะทำหน้าที่ร่วมกับท่านผู้ปกครองให้ดีที่สุด และขออวยพรให้นักศึกษาใหม่ทุกคนมีความสุขกับการเรียนและการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย และท้ายสุดประสบผลสำเร็จในการเรียน เป็นบัณฑิตที่ภาคภูมิใจของครอบครัวและของพวกเราทุกคนค่ะ